สวัสดีครับในวิดีโอตอนนี้ครับผมพาทุกคนกลับมาอยู่ที่ห้องประชุมห้องเดิมที่ผมได้มาติดตั้งลำโพงไอ้พวงซ้ายพวงขวาตรงนี้เนี่ยแหละครับจนเรียบร้อยมีการ tuning เรียบร้อยเราจะมาดูกันครับว่าห้องที่มีระบบเสียงซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง อันดับแรกกันเลยครับเราจะพาคุณไปดูที่ลำโพง พี เอ ซ้ายขวาครับ อย่างที่คุณได้เห็นในวิดีโอบล็อกหลายตอนก่อนหน้าซึ่งต้องขออภัยนะครับที่ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่ตอนก่อนหน้าหรือเลขตอนเป็นเลขอะไรผมไม่เคยแคร์เลยให้ตายเถอะถึงแม้ว่าเราจะขานชื่อขานเลขก็ตาม คุณจะเห็นเลยครับว่าดีไซน์ของตู้ลำโพงเนี่ยครับที่อยู่ตรง พี เอ ซ้ายขวาเนี่ยซึ่งเป็นลำโพงคู่หลักของห้องห้องนี้ มันจะมีตู้ซับวูฟเฟอร์ขนาดใหญ่ใบหนึ่งครับซ้อนอยู่ข้างหลัง แน่นอนนะครับว่าในดีไซน์ลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเจ้าของสถานที่ที่จะติดตั้งระบบเสียงแบบถาวรเขาไม่ชอบครับมันใหญ่เกินไปครับมันเทอะทะเกินไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณที่ปรึกษาโครงการว่าเขาสามารถกล่อมให้ลูกค้าเข้าใจถึงความจำเป็นของมันได้แล้วการที่เราตั้งตู้ซับเนี่ยอยู่ด้านหลังตู้ mid high อย่างเงี้ย เพื่ออะไร อันดับที่หนึ่งเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะต้องเอาตู้ซับมาวางข้างล่าง คุณจะเห็นเลยครับว่าบริเวณด้านหน้าเวที มันไม่สูงพอครับที่เราจะซ่อนตู้ซับเข้าไปได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาตู้ซับไว้ข้างล่างก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะโดนเข็นไปเข็นมาและการ tuning อุปกรณ์ระบบเสียงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำ alignment หรือการหน่วงเวลาให้สัญญาณจากตู้ลำโพงแต่ละตู้มาถึงคนดูแต่ละจุดใกล้เคียงกันที่สุดเนี่ยคร่าวๆนะ มันจะไม่สามารถทำให้เกิดความสม่ำเสมอได้ดังนั้นครับเขาก็เลยยอมให้แขวนขึ้นไปครับเมื่อแขวนขึ้นไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าผมสามารถการันตีเสียงเบสที่มาจากตู้ซับด้านหลังตู้ mid high รวมไปจนถึงเสียงของ mid high มันจะมาตกตามตำแหน่งต่างๆด้วยความสม่ำเสมอที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ชิดกันมากๆเหมือนกับมันเป็นตู้ลำโพงใบเดียวกันนั่นเอง อันดับที่สองเลยครับห้องนี้ครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่เห็นว่า หน้าเวที มีลำโพงแต่ความจริงมีลำโพงครับและการติดลำโพงลักษณะนี้เขาจะเรียกว่า front fill ใน front fill เนี่ยครับก็ต้องขอบอกตามตรงว่าหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ถ้าเกิดมันต้องมี front fill เพราะว่าแถวหน้าๆเนี่ยเวลาที่มันหลุดมุมกระจายของตู้ลำโพงซ้ายและขวาไปมันจะไม่ได้ยินจะต้องต่อเข้าไปเยอะๆหลายๆใบเลยนะความจริงไม่ต้องครับผมจัดการให้เรียบร้อยครับเราต่อแค่สองใบข้างละใบแค่นั้นพอครับและ front fill เนี่ยสำหรับหลายๆคนที่มองว่าเฮ้ยเสียงมันจะเหมือนกับตู้ลำโพงปกติแน่เลยว่ะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราจะต้องมานั่งวัดครับว่าในตำแหน่งที่เราอยากจะให้ตู้ front fill เนี่ยมันช่วยสมทบหรือว่าช่วยชดเชยสิ่งที่หายไปเนี่ยมันมีความถี่อะไรของตู้ main เหลืออยู่ตรงนั้นบ้างและเราจะต้องไปหักลบออกไปให้ได้มากที่สุด รวมไปจนถึงการกำหนดจุดติดตั้งก้มเงยของตู้เพื่อให้เสียงจบอยู่ในจุดที่เราต้องการคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเพื่อไม่ให้มันไปกวนบริเวณอื่นที่รัศมีของตู้ซ้ายขวาหลักมันเข้าไปถึงแล้วนั่นเองครับ อันดับต่อไปเลยครับเราจะมาดูที่ด้านข้างของเวทีครับในห้อง control ห้อง control ห้องนี้ครับคุณอาจจะสงสัยว่าอุบะในห้องเนี่ยทำไมมันมีแค่ rack amp แล้วก็ตัว processor ควบคุม amp แล้วก็ stage box ก็แน่นอนนะครับว่าเราทำเป็นดิจิตอลครับลักษณะของการออกแบบอุปกรณ์ระบบเสียงสำหรับห้องนี้ถึงแม้ว่าราคาจะสูงเมื่อเทียบกับที่อื่นแต่ผมแจ้งกับคุณตามตรงเลยครับว่าที่มันจะเป็นต้องสูงเนี่ยเนื่องด้วยความที่ว่าเราจะต้องป้องกัน human error หรือความผิดพลาดจากผู้ใช้ออกไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับถ้าเกิดว่าคุณลองจินตนาการถึงงานติดตั้งระบบเสียงทั่วไปที่ใช้อุปกรณ์อนาล็อกเต็มไปหมดเลยครับเต็ม rack ไปหมดเลยคุณจะรู้สึกเลยครับว่าไอ้หามันมีทั้งปุ่มมันมีทั้งสไลด์มันมีอะไรก็ตามที่เราสามารถปรับได้อย่างต่อเนื่องปรับไปเถอะครับปรับให้สนุกครับมีลูกบิดเยอะแยะไปหมดเลยแต่ในการใช้งานมันไม่สนุกครับสมมุติว่าตอนที่นักการหรือคนทำความสะอาดหรือแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดห้อง control แล้วไม้กวาดเผลอไปเขี่ย อี คิว สัก สี่ห้า ก้านขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วพอคุณกลับเข้ามาคุณไม่เห็นแล้วคุณเปิดระบบขึ้นมาชิบหายไหมครับชิบหายครับหรือว่าบางครั้งครับ volume ต่างๆไม่ได้อยู่ในจุดที่มันพอดีมันถูกทำให้คลาดเคลื่อนออกไปจากผู้ใช้คนก่อนแล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าจุดตรงไหนคือจุดที่พอดีถ้าเกิดว่าผู้รับเหมาเหล่านั้นไม่ได้ทำ Operation Manual อย่างละเอียดให้ซึ่งที่นี่ทำครับโคตรละเอียดเลยครับมีภาษาอังกฤษด้วยดังนั้นครับการที่เราเอาอุปกรณ์ที่เป็นระบบดิจิตอลเข้ามาใช้ส่วนหนึ่งนั่นก็คือเราต้องการที่จะลดไอ้ลูกบิดต่างๆสไลด์ต่างๆที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถปรับค่าต่างๆที่ไม่จำเป็นไม่สมควรจะปรับได้น้อยลงนั่นเองครับหรือเอาใหม่ครับถ้าเกิดเมื่อกี้ผมพูดไม่เคลียร์ลูกค้าจะปรับเฉพาะจุดที่เขาได้รับอนุญาตให้ปรับเท่านั้นเพื่อให้ความคงที่ของระบบมีในทุกครั้งที่เปิดระบบขึ้นมาใช้นั่นเองครับในห้อง control ครับเมื่อเราเดินเข้าไปเราจะเห็นเลยครับว่ามันมีมิกเซอร์อยู่ตัวหนึ่งอนาล็อกก็ว่ากันไปดิจิตอลก็ว่ากันไปไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่าในงานติดตั้งระบบเสียงถาวรที่เราขายเป็น solution ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ concert hall ขนาดใหญ่หรือสถานที่ที่ผู้ใช้เป็น sound engineer ทำงานอยู่ในงานเสียงมืออาชีพอย่างต่อเนื่องมีประสบการณ์อันยาวนานมีความรู้ที่พรั่งพร้อมเราจะไม่ใช้มิกเซอร์เป็นหัวใจสำคัญของห้องนี้ครับแต่คุณต้องมามองใน rack ครับคุณจะเห็นเลยครับว่ามี network cable สาย Ethernet หรือสายแลนที่เราชอบเรียกกันเต็มไปหมดเลยในตรงนั้นเนี่ยครับประกอบไปด้วย Audio over ไอ พี แบบ Dante รวมไปจนถึง เอช ดี เอ็ม ไอ over ไอ พี รวมไปจนถึงอุปกรณ์การสั่งงานอื่น ซึ่ง backbone ของห้องนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมด และเรามาดูในส่วนที่เป็นหัวใจของมันดีกว่าครับ หัวใจของมันเลยเนี่ยมีอยู่ สอง อย่างด้วยกัน อย่างที่ หนึ่ง ครับ เอาอย่างนี้เลย เอาอุปกรณ์ที่พื้นฐานที่สุดก่อนเลย ไอ้ที่สายแลนมันเยอะๆนั่นแหละครับ เพราะมันครอบคลุมไปจนถึงระบบเสียง ระบบแสง ระบบภาพ รวมไปจนถึงระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยนั่นก็คือ Network Switch นั่นเองครับ Switch ที่เรานำมาใช้เป็น Managed Switch นั่นหมายความว่ามันเป็น Switch ที่เราสามารถแบ่งวงแลนครับ หรือ Virtual Local Area Network หรือ วี แลน นั่นแหละ แบ่งออกมาพร้อมกับจัดสรรแบนด์วิดต์อันเหมาะสมให้กับแต่ละส่วน อย่างสวิตช์ตัวนี้ครับถูกแบ่งออกมาประมาณ สาม วงครับ วงของเสียง วงของแสงและภาพ วงของ control อะไรก็ว่ากันไป ดังนั้นเนี่ยครับ เราจะสามารถเห็นทั้ง สาม ระบบทำงานบนสวิตช์ตัวเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงครับว่าอะไรมันจะไปแดกแบนด์วิดต์ของใครทุกอย่างถูกคำนวณมาก่อนล่วงหน้าแล้วนั่นเอง เครื่องต่อไปเลยครับ อันนี้ครับสำคัญสำหรับเสียงครับ มันคือหัวใจจริง ๆ แล้วครับ นั่นก็คือ Audio Signal Processor ไอ้หน้าดำๆเกลี้ยงๆ มีไฟสีฟ้าตรงหน้าจอมีแค่นั้นนะครับ ไอ้เครื่องนั้นแหละครับ มันคือเครื่องที่เราจะต้องเขียนตัวบล็อก ดี เอส พี ขึ้นมาเอง บ่งบอกให้มันรู้ครับว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง ส่งสัญญาณต่างๆ ไปทางไหนบ้าง นั่นแหละครับคือหัวใจ แต่เราจะสามารถควบคุมมันได้อย่างไรล่ะ ก็แน่นอนครับ เรามี All in One พี ซี อยู่ในห้อง Control ครับ ไอ้ All in One พี ซี เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นหน้าต่างที่ผมเขียนตัว ยู ไอ ขึ้นมา และตรงนี้ครับคือจุดหนึ่งที่แพงมากๆครับ ในส่วนของค่าบริการ หรือค่าแรง หรือ workmanship เพราะว่าการที่เราจะออกแบบหน้าต่างขึ้นมาเนี่ยให้ user สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกแปลกแยก เอ๊ะ แปลกแยกไปกับสิ่งที่เขาใช้งานเป็นประจำ มันจำเป็นจะต้องศึกษาพฤติกรรมของเขาครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาใช้งานระบบที่มีอยู่ก่อนหน้าแล้วอย่างไร เขาเริ่มเปิดจากอะไรก่อน เขาจะเริ่มกดอะไรก่อนเมื่อเขาต้องการทำอะไรในสถานการณ์ใด ๆ แล้วเราค่อยมาออกแบบหน้าต่างตรงนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการระบุ Color Code ครับ มีการทำปุ่มให้ใหญ่ครับ เหมาะสมกับการใช้งาน และที่สำคัญครับคือหน้าตรงนี้ครับ เราคิดเผื่อให้สามารถ port ไปลงแท็บเล็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ Android หรือสามารถเข้าถึงได้ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ เอ๊ะ หรือ หก วะ ชิบหายแล้วขออภัยครับ ผมลืมสเปค <laughs> ถามสามารถทำตรงนั้นได้แล้วครับ และสุดท้ายนี้ครับ คุณอาจจะมองว่าสิ่งที่ผมนำเสนอมาข้างต้น เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยสำหรับห้องประชุม ก็แล้วแต่คุณครับ มันอยู่ที่วิสัยทัศน์ของลูกค้าผมไม่ได้ต้องการจะเสียดสีนะครับ คือถ้าเกิดว่าสถานที่ของคุณเนี่ยต้องการรับรองงานที่เป็นงานระดับมืออาชีพ หรือว่ามีความผิดพลาดที่น้อยมาก แต่ถ้าคุณไม่มีบุคลากรหรือ user ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่มากพอแต่แรก มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันจะต้องช่วยชดเชยครับ ช่วย offset ตรงนี้ขึ้นมา offset ใช่ offset offset ตรงนี้ขึ้นมา เพื่อให้มันสามารถทำงานได้ตรงตามมาตรฐานนั่นเอง ถ้าสถานที่ของคุณครับมี user ที่เก่งมาก คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้อะไรแบบนี้เลยครับ คุณอาจจะไปใช้อุปกรณ์ที่พื้นฐานที่สุดก็ได้ เขาก็สามารถทำให้มันรอดเป็นงานงานไปได้อย่างสบายๆ ขอแค่ว่าติดตั้งอย่างมืออาชีพ ทำงานตามหลักมืออาชีพแค่นั้นพอ แต่ถ้าเกิดว่าหน่วยงานของคุณสถานที่ของคุณเนี่ย คนที่มาทำงานด้านระบบแสง ระบบเสียง ระบบภาพ ไม่ใช่คนที่จบมาเฉพาะทาง ไม่ได้มีประสบการณ์ในวงการเป็นระยะเวลานาน ไม่ได้มีความรู้มากมายนัก หรือบางครั้งครับอาจจะต้องทำหน้าที่อื่นควบคู่ด้วย อาจจะมาจากหน้าที่การงานตำแหน่งอื่น เช่นช่างไฟฟ้าแล้วต้องมารับผิดชอบตรงนี้ เป็นช่างไอทีแล้วต้องมารับผิดชอบตรงนี้ มันจะดีไม่น้อยเลยครับที่คุณจะจ่ายเงินเพิ่มครับ เพียงแค่ไม่กี่แสนในหลายครั้ง หรือบางครั้งครับอาจจะทะลุล้าน แต่ว่ามันก็ยากมากนะถ้าเกิดมันจะทะลุล้านได้ทุกงานอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ส่วนใหญ่แค่เราเนี่ยขยับจากอุปกรณ์ที่ลูกค้าสามารถปรับได้อย่างเต็มที่ ไปสู่ solution ที่เหมาะสมกับสถานที่เหมาะสมกับการใช้งาน และเหมาะสมกับผู้ใช้จริง ๆ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะถึงล้านกันเท่าไหร่นัก แล้วคุณก็สามารถประหยัดการจ้างคนที่มีความสามารถเฉพาะทางตรงนี้ได้อีกโขเลยละครับ นี่ถึงเป็น solution ที่ผมต้องการนำเสนอมาตั้งแต่แรกครับ มันเป็น solution ที่ทำให้ลูกค้าสามารถได้งานตรงตามคุณภาพที่เขาอยากได้ และที่สำคัญครับ ระบบสามารถทำงานได้อย่างยืนยาว ส่งต่อมาตรฐานคุณภาพที่คงที่ตลอดเวลา และที่เจ๋งเลยครับ อันนี้เจ๋งมากครับ ใช้งานง่าย และมีผลลัพธ์ที่เยี่ยมมากด้วย สวัสดีครับ